แล้วผัวแก
ฮะฮะ
ฮะ แล้วผัวแก
ผัวแกแกก็เลี้ยงเหมือนกัน
เอ้ยวุฒิก็พูดไปเล่น ว่าแกเลี้ยงผัว
แกมีกรรมเหมือนกันแหละ
จริงอ่ะ
เออเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่โตสักที
เหรอ
เหมือนเราเหมือนกันแหละเลี้ยงหลานก็ต้องเลี้ยงหลังตลอดชีวิต
เออ เออ
มันโตไม่สักที
นี่เหมือนกันเหรอ
เออ
ใครบอกอ่ะ
แกบ่นให้ฟัง
เหรอ
หลานลูกแกก็โตหมดแล้ว
เหรอ
โตแต่ตัว
เหรอ แกเล่าอ่ะหรือฉันใส่ร้ายแกวะ
เดี๋ยวแกบ่นให้ฟังอยู่
ฮะ
แม่มือขอเงินทุกวันเลยแกบอก
พูดมาเล่นน่ะ
ทหงทหารก็เกณฑ์มาหมดแล้ว
เหรอ อ้าวแล้วมันไม่ได้ทำอะไรเหรอ
ทำอะไรก็แม่หาตังค์ให้ใช้อยู่จะไปทำทำไม
อยู่เฉย
เออ ทำงานแป๊บๆก็เออตังค์เติมน้ำมันหน่อยเออ
พูดไปเล่น
ทำงานแป๊บๆโอ้ตังค์มากินเบียร์หน่อยเนี่ย
พูดไปเล่น
ทำงานแป๊บๆเอาตังค์มาเติมโทรศัพท์หน่อยเนี่ย
พูดไปเล่นเออพูดเองเขาจะไปใส่ร้ายฉันทำไมเนี่ย เว้ย
เรื่องจริง
ใครบอก
แกบ่นให้ฟังนะ
แกไม่เคยบ่นให้เราฟัง
แป๊บๆโอ้ยไม่มีตังค์ส่งงวดรถเลยตังค์มาหน่อยเนี่ย
เหรอ
เออ
แกมีลูกกี่คน
ไม่รู้สองคนมั้ง
ชายเหรอ ชายทั้งสองเหรอ
อืม
อ่ะแล้วผัว ผัวแกยังอยู่ป่ะ
อยู่
ทำอะไรขายยำเหมือนกัน
ทำงาน
ผัวทำงาน
ทำงาน ทำงานอะไรไม่รู้
เหรอ อ๋อแต่ตัวแกขายยำคนเดียวเลยนึกว่าขายทั้งผัวทั้งเมีย
เออ
อ๋อตัวแกขายยำผัวแกทำงาน
ใช่
แล้วเธอบอกว่าแกเลี้ยงผัว
เลี้ยงผัวด้วย
ผัวทำงานแล้วจะมาเลี้ยงเขาอีกเหรอ
ก็เลี้ยงสิเออ
พูดมาเล่นไป งานก็ทำ เธอทำไมจะชอบไปใส่ร้ายเขา
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว หาเงินเก่งๆ
ลูกอะทำงานป่ะ
ทำ
ทำ
ทำก็เหมือนไม่ทำ
บำรุงครอบครัวดิ เหรอต้องเป็นครอบครัว
บอกว่าให้เอามาขับวินก็บอกแกอยู่
ใคร
ลูกแก
แกบอก
อยากให้แกเอามาขับวิน
อยากให้ลูกออกมาขับวิน
เอออยากให้มันเอามันมาขับวินมันโตแล้วให้มันมาหาเงินเอง แกก็ไม่เอามาสักที เอามาฝากไว้วินก็ได้ให้มันมาขับวิน
ไปฝากร้านเราได้ปะ
ก็มาดิ จะพาไปแว้นรถทุกคืนเลย
จะไปป่วน ไปป่วน
นี่แหละจะพาไปเลยเนี่ย
ไปป่วน
ไอ้วุฒินี่แหละจะพาจะพาป่วนเนี่ย
วินเธอ ไปป่วนวินเธอพาไปป่วนวินเธอ
จะ เนี่ยจะพาไปแว้นรถทุกคืนเลยดึกๆเนี่ย ไม่รู้จักไอ้วุฒิซะแล้ว
อ๋อ เธอได้ได้เป็นหัวหน้ามันใช่ไหม
ใช่ พาไปแข่งรถทุกคืนเลยอ่ะ
ตอนนี้มันเป็นหัวหน้าคนอื่นใช่ไหมเธอก็เลยอิจฉามันใช่ไหม เธอก็เลย
จะพาไปแข่งรถทุกคืนเลยใต้ทางลงทางด่วนอ่ะ
เธอก็เลยอิจฉามัน
บางลงบางนาจะพาไปหมดเลยอ่ะ
เหรอ
พาไปหมอบรถ มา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  เฮ้ยพาไปซิ่งรถดึกๆอ่ะ มันเมื่อคืนนี้เจอมันด้วย
มันไปนู่น
ช่วงทุ่มทุ่มสองทุ่มไอ้สาธุสาธุประดิษฐ์สามสี่
ไปนู่น
มันเลี้ยวเข้ามันออกตลาดรุ่งเจริญใช่ไหมแล้วมันก็เลี้ยวเข้าสาธุประดิษฐ์สามสี่หน้าตลาด บินมอไซค์เยอะๆรถติดแล้วมันก็ สาธุประดิษฐ์สามสี่อ่ะรถเยอะๆน่ะ เอ้ยอย่างเท่เลยโคตรคนมองเต็มเลยอ่ะ
บอกมันละ บอกมาแล้วว่าอย่าแว้นอย่าแว้นมันไม่ฟังเรา
มันเลี้ยวเข้าซอยปุ๊บมันกอกกันเร่งงั้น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  โคตรเท่เลยอ่ะ
บอกมันไม่รู้ไม่ฟังว่าอย่าไปอย่าไปแข่งรถอย่าไปเต้นมันไม่ฟัง
มันเลี้ยวเข้าไปคนเดียวมันนั่นแหละ แล้วมันยกล้อโอ้ย
ไปหาเพื่อนมันเพื่อนมันอยู่ซอยนั้น
เลยโอ้ยเท่เท่เยอะนะเด็กๆเด็กๆนี่มองกันเต็มเลยอ่ะพ่อมงพ่อแม่มองกันเต็มเลยโอ้ยเด็กไปรุ่นที่ไหนวะ
เพื่อนมันอยู่ในซอยนั้น
เออ เฮ้ย
บอกมันไม่ฟังว่าอย่าไปแข่งรถอย่าไปแว้นมันไม่ฟัง
มันได้เมียใหม่ยัง อุ้ย ได้เมียใหม่ยัง
ไม่บอก
หน้าตามันดีนะหน้าตามันหล่อหล่อเข้มเหมือนพระเอกสมัยเก่าอ่ะ หน้า
มันดำมืด
หน้าดั้งคม
มืดปือ
หน้าคม
มันดำเนี่ยนะ <laughs> ขบ
คมเข้มอ่ะ
ดำก็ดำ
หน้าตามันหล่ออ่ะ หล่อมากอ่ะ
ดำ
โอ้ได้เมียเยอะบอกเลย
หน้าตามันหล่อมันดำก็ดำ
ดำแต่ว่ามันหล่อคมไง โอ้ไม่รู้เหรอว่าหลานเราหน้าตาหล่อ ตายแล้ว
แล้วว่ามันดำ
อยู่ด้วยกันทุกวันไม่รู้ดิ
ดำขี้เหร่
โอ้โหว่าหลานขี้เหร่ได้ไงหล่อเลยอ่ะ
มันดำไม่เห็นเหรอ
ดำแต่ว่ามันหล่อไงดูก็ดูจมูกดูคางดูอะไรมันดูโหนกดูอะไรมันดิ หน้ามันคมอ่ะ เป็นพระเอกได้เลยอ่ะ
หัวมันคุย หัวมันคุย หัวมันคุยเหมือนเราเลย
เป็นพระเอกได้เลยนะ
หัวคุย
หน้าตาเหมือนใครอ่ะ
หน้าตาไม่รู้เหมือนใครเลยคนข้างบ้าน
พี่มันยังไม่หล่อเท่าเลย
แต่บางคนบอกพี่มันหล่อกว่ามัน
หน้ามันคมเข้มมากเลยอ่ะ ผิวเข้มเหมือนพระเอกอะไรสมัยก่อนที่ตัวดำๆอ่ะเข้มๆอ่ะ
สมบัติสรพงษ์
เออ ไม่ขาวอ่ะแต่ว่าคมเข้มผิว
ตายไปแล้วสรพงษ์
ผิวแทนอ่ะ
สรพงษ์
หล่อๆอ่ะ
ดำ
พระเอกหล่อๆไม่ต้องขาวอ่ะ
ถ้าจับมันไปแต่งตัวดีกว่านี้
ใช่
ใส่ทองใส่อะไรหญิงติดตึง
โอ้โห
นะถ้าให้มันแต่งตัวดีกว่านี้แบบใส่เสื้อผ้าเสื้อผ้าราคาแพงๆ แล้วก็ให้ใส่ทองใส่อะไรรับรองหญิงติดตึง
แค่นี้ยังไม่ติดอีกเหรอ ฮะ
ฮะ
แค่นี้ยังไม่ติดอีกเหรอสาวอ่ะ บอกให้มันไข่ไว้เลยคนละคนคนละคนคนละคนเลยไข่เอาไว้เลย จะได้มีหลานเยอะๆไข่ทิ้งเสร็จก็เลิกแล้วก็เอาหลานกลับมาไข่เสร็จแล้วก็เลิกเอาหลานกลับมาเอาเรามาเอามาเลี้ยง
ไม่มี
บอกว่ามันปล่อยเลยไข่แล้วก็ให้สาวท้องเลยบอกมัน จะได้มีลูกหลานเยอะๆ
มันจะเอามาให้เราเลี้ยงไง
เออ
เอามาเป็นภาระอะไรอีกอ่ะ
ใช่เอาหลานเนาะ มันมึงไข่ไว้เลยบอกเดี๋ยวกูเลี้ยงเองหลานบอกมึงไข่ไว้เลยบอก
ถ้าเป็นหลานผู้หญิงอ่ะแม่มันชอบ แม่มันชอบเด็กผู้หญิง
ตอนนี้ได้ได้หลานกี่คนแล้ว
คนเดียว
คนเดียวเองเหรอ
ที่อยู่บ้านนอก
สี่ห้าขวบยัง
ได้แล้ว อยู่บ้านนอก
โอ้ย ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชาย โอ้ยแล้วเป็นผู้หญิงไงย่ามันรักเพราะว่าย่ามันอยากได้ลูกผู้หญิงแต่ว่าไม่ได้ได้ลูกผู้ชาย
อืม
แล้วก็อยากมีหลานผู้ อยากมีหลานผู้หญิงก็มีหลานผู้ชาย
ก็บอกให้มันไข่ไว้อีก
หรือถ้าคนไหนมีหลานผู้หญิงนะสบายเลย
ไข่ไว้อีก
ย่ารักเด็กผู้หญิง
อืมเบื่อลูกผู้ชายใช่ไหม
มันอยากได้เออเหมือนลูกผู้ชายมันอยากได้หลานผู้หญิงจะตายตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
<laughs> ลูกผู้ชายมันมึน
มันอยากได้ลูกผู้หญิงเนี่ยแหละแต่ไอ้อ้ำมันดันเป็นผู้ชาย
เออ
ตอนมันเกิดมาหน้าเหมือนผู้หญิงนะ นึกว่าผู้หญิงด้วยแต่มันดันเป็นผู้ชาย
อืม
ถ้ามีหลานผู้หญิงอ่ะย่ามันรักแต่เราอ่ะได้ทุกเพศทุกวัยเราไม่นี่ เราไม่จำกัดเพศวัย ไม่จำกัดเพศชายเพศอะไรเรียกได้หมดเรามั่วนี่ไปวันๆเพราะว่ามันเป็นมันก็เป็นคนเหมือนกัน <laughs> หญิงชายมันก็เป็นคนเหมือนกันอ่ะว่าไหมล่ะ เราก็เลยไม่เลือกหญิงชายเราชอบ
อืม
ต้องเป็นเด็กเล็กนะแต่เด็กโต
ไม่เอา
แล้วก็ตกกระป๋อง
ไม่เอาเด็กผู้ชายมันมึน
แล้วถ้าเด็กเล็กมานะเด็กเล็กก็จะไม่ตกกระป๋อง
มันมึน มันไม่ค่อยฟังความ
เออมันมันมันมึนบ้าเด็ก
ต้องเอาเด็กผู้หญิง
ถ้ามัน ถ้ามันไม่มึนก็คงไม่ใช่มันไง
อืมไม่ได้
เพราะว่ามันมึนตั้งแต่เด็ก
ต้องเอาเด็กผู้หญิง
เออต้องเอาผู้เด็กผู้หญิงจะได้ไม่มึน
ได้ จะได้น่ารักน่ารักบ้องแบ๊ว
เออหน้าตาน่ารักน่ารัก
เหมือน เหมือนลูกไอ้สมรักเห็นไหมได้ผู้หญิงเออจับแต่งตัวทีนี้
เออน่ารัก เออน่ารักดีลูกสมรักอ่ะ
อืม เด็กผู้ชายไม่ไหวหรอก
บ้านเราไม่มีเด็กผู้หญิง
ผู้ชายก็ปากเปียกปากแฉะ
เออ แต่เราอะได้หมดเราไม่นี่หรอกเพราะมันเป็นคนเหมือนกัน หญิงชายก็เป็นคนเหมือนกัน
ไปละ
อาจจะไปส่งคนแถวนั้นแต่ถึงเห็นมันเป็นแวน เข้าซอยละ
เห็นดิโอ้โหก็วิ่งอยู่แถว